あの非常に元気そうにしてるので、いいんじゃないかと思い思ってます。あの、えーと、準備はあのいつものように、まあ、相手チームの分析をしっかりして、でそれに対してどういうふうに戦っていくかっていうのを、えー、あのいつものように準備しています。あの、ちあのチームの組織力、あのチームで戦ってくる、チーム全体で戦ってくるチームだなというふうには思ってます。はい。当然です。さんポイント常に狙って、はい、いきたいと思います。あ、そうですね。あの、まあ、今回アウェーですし、えー、まあ、スタジアムにも、えー、ファンの皆さんに来てもらえないですけども、まあ、テレビの前で、あの、僕たちの、えー、プレーをあのしっかり見て、で、楽しんでもらえるようなあのプレーを、えー、選手たちがすると思うので、それをしっかり見て応援してもらいたいなと思います。よろしくお願いします。
สภาพร่างกายตอนนี้ของตัวเองเป็นยังไงบ้างแล้วครับ
ครับก็ตอนนี้ก็พร้อมฟิตเต็มที่ครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ครับ
หลังจากได้ซ้อมมาในรอบสัปดาห์เนี้ยครับเอ่อคิดว่าความพร้อมของตัวเองแล้วก็ทีมเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อาทิตย์นี้ก็คือสภาพทีมก็ พร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมก็เตรียมที่จะแบบ ออกไปเยือนเทโรครับผม
อยากให้พูดถึงทีมเทโรนิดนึงครับ อย่างปีที่แล้วเราเจอเขามาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ปีที่แล้วนะครับก็เอ่อเราแพ้ ทั้งเหย้าทั้งเยือนเลยนะก็ ก็อาทิตย์นี้ก็จะพยายามแบบ เก็บสามแต้มจากเขาให้ได้ครับ
อ่าอยากให้ฝากถึงแฟนบอลทางบ้านหน่อยครับที่เขายังไม่สามารถเข้ามาชมในสนามได้
ก็อยากให้แฟนๆ SAMUTPRAKAN ครับก็ช่วยเชียร์ ในทีวีก็ได้ครับผมก็ช่วยส่งกำลังใจแล้วก็ช่วย ดูกันเยอะๆครับผมพวกเราก็จะพยายามทำเต็มที่ครับแล้วก็เก็บสามแต้มให้ได้ครับแล้วก็เพื่อที่จะแบบ อัพอัพทีมขึ้นไปเรื่อยครับผม